มี เฟซบุ๊ก กลุ่มคนชอบเที่ยวฮ่องกงเขาแชร์ภาพกลุ่มคนไทยที่ไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วอะไรรู้ไหมไปไปแปะทองที่กังหันโบราณที่อยู่ภายในวัด
อืม
ซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ของวัดแชกงฝากมาเตือนคนไทยเลยแล้วก็ไกด์เลยนะครับบอกว่าอย่าทำเพราะว่าวัดเนี่ยเขาไม่ได้ให้ไปแปะกังหันโบราณซึ่งเป็นกังหันที่มีอายุหลายร้อยปีแหละคือปกติแล้วคือคนฮ่องกงเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าก็ไม่ต้องไปทำอะไรเราก็ไปไหว้เราไปหมุนตามความเชื่อ
อืม ค่ะ
แต่คนไทยที่ไปอ่ะพอไปมากขึ้นมากขึ้นส่วนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเหมือนที่บ้านเราไปแปะแปะกังหันโบราณจะจะขึ้นป้ายห้ามมันก็ขึ้นไม่ได้
อืม
นะเพราะมันเดี๋ยวมันก็จะไปขัดหูขัดตาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาก็เลยบอกว่าไม่คิดว่าจะมีคนมาแปะทองกันและที่สำคัญก็คือพอแปะแล้วก็ต้องไปขัดออกแล้วมันขัดยาก
ค่ะ
และด้วยความเป็นวัตถุโบราณด้วยนะครับหลายคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวตม.ฮ่องกงก็ไม่ให้คนไทยเข้าอีก
อืม อา
นะฮะเขาจะกลายเป็นว่าเข้าประเทศยากอีกหนึ่งหนึ่งที่จะทำยังไง